ชุดนี้ใช่ไหมครับ
จ้ะ
อันนี้เก็บบัตรไว้เปลี่ยนขบวนรถนะครับ อย่าให้บัตรหายนะครับ ลงแล้วขึ้นได้ทุกขบวนนะครับ
อ๋อจ้ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นั่งรถไฟ ชม
แม่ขึ้นมา
วิดีโอ ได้แล้ว อาม่า
รอ รอรถไฟเคลื่อนขบวน
เห็นสัตว์จริงหรือสัตว์ปลอมเนี่ย
ก็สัตว์จริงดิ
นะคะ และบนหนึ่งวันที่ท่านนี้อยู่นะคะใช้ได้หนึ่งรอบค่ะ สามารถขึ้นลงได้สิบเอ็ดจุดจอดแต่ละจุดไม่จำกัดเวลาในการชมนะคะ
นั่งรถไฟ
ชมสัตว์เสร็จแล้วก็ยืนรอรถตามป้ายจุดจอดนะคะ รถของเราจะวนมารับทุก
สวนสัตว์โคราช
สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ถ้ารถขบวนใหม่ทุกครั้งต้องแสดงบัตรรถไฟด้วยนะคะ อาศัยอยู่ค่ะสัตว์และชมได้อีกมากมายนะคะ และจุดนี้นะคะเป็นจุดจอดค่ะสนใจ
คางคกคางคกตัวใหญ่เลย
ชมสัตว์เสร็จแล้วก็ยืนรอรถตามป้ายจุดจอดค่ะรถไฟขบวนไหนผ่านมาก็สามารถขึ้นได้เลยทุกขบวนนะคะ
พูดอะ ถ้ำคางคกกัน เอาลงเลยไหม
ชมสัตว์กันได้นะคะ
ประเดิมกรงแรก เต่ายักษ์เลย
เดี๋ยว ให้ให้ให้อีหมอนมันมึงเตา
โอ้ยกำลังกินผักบุ้ง
มาดูเต่า อ๋อยังมันบังอยู่ม่อนถ่ายรูปกับเต่ามา ไดมอนมานี่ มายืนนี่
เช้าเช้า
ม่อน
เต่ากำลังสดชื่น
มานี่ม่อน
ตัวใหญ่มากนะคะเนี่ย
ยืนอยู่นี่ นี่เออ
ดูจากในกล้องอาจจะคิดว่าไม่ใหญ่แต่ตัวจริงใหญ่มาก
มา ม่อนหันหน้ามา เอาใหม่ถ่ายม่อนหันหน้ามา ม่อน
อันนั้นก็เป็นตู้ของงู เธอถ่ายให้หน่อย
เจ้าถ่ายให้ไหม
ไม่ตายเต่าเนี่ย
ยังอีกเยอะนะถ่าย
เดี๋ยวมา อีหมอนนึกว่าเต่าตาย
หยุดเป็นพักระยะระยะ
อะไรเนี่ย ตัว
ห้ามเคาะกระจก
รออะไรเหรอ
ไหน ข้างบนน่ะอ่านชื่อด้วยเขาจะมีที่บอกไม่ใช่ลิงชะนีมือขาว
ตัวอะไร นี่เหรอ ชะนีมือขาว
ได้มานี่ลูก
มีสองตัวเลยลูกเอาสองตัวเลย
ถ่ายเองถ้าเธอจะถ่ายกล้องก็ก็หยุดพักแล้ว
เห็นเนาะ
มาแล้วตรงนี้
มันเร็วอะ
เร็ว
ตู้นี้เป็นชะนีมือขาวนะคะ หันหน้าไปไหนเนาะ
มันยอมลงมาเลย
โอ้หนูหนูหนูข้างบนอีก
โอ้ขึ้นไปแล้ว
กำลังกินกล้วย
ไปแล้ว
กรงนี้ก็กรงชะนีมือขาวเหมือนกันมีสองกรง เอาชะนีมือขาวสามกรง อยู่รวมกัน
ข้างแว่นถิ่นเหนือ นี่ไงรถไฟมาอีกแล้ว แล้วรถไฟมาอีกแล้ว ไปดูงูไหมดูงูไหม ซุ้มนี่งูไปดูงู อยู่รวมกันสามตัวเลยทีนี้ ใหญ่มาก
มูมูเดี๋ยวนี้เสียมันกัด
หนึ่งหญิงสองชาย
เดี๋ยวนี้เสียมันกัดแยกแก
รวมกันนี้อายุเป็นเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะ
อันนี้เป็นมือป่าย
ถ่ายให้หน่อย
แฮปปี้เรียกจบแล้ว
อันนี้ได้กับว่าเดินมาหรอก
เดี๋ยวด้า
อันนี้กับมันข้านมาค่ะโอ้ยมันเอา
กวักมือเรียกแล้ว จะมาแล้ว
ถ่ายคู่เต่า
โอ้ยมูมูซักมา
ฮะ แต่ละคน ถ่ายกัน ถ่ายกันเข้าไป
คิดว่าจะไปไหนต่อ
แล้วก็ดูไปเรื่อยๆตามกรงต่างๆ ถ่ายแต่เต่าใหญ่เต่าเล็กเราก็มีนะ อยู่ในน้ำตัวหนึ่ง ตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่นั่นจ้ะ แต่เช้าเพิ่นสดชื่นอยู่อากาศดี
อืม
นี่เต่าเล็ก นี่คือเต่าแก้มแดง อยู่รวมกันเป็นซุ้ม เต่าหวาย เต่าบึงหัวเหลืองเขาจะอยู่รวมกัน